สวัสดีครับทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะฮะเนื้อที่ 50 ตารางวานะครับ ขายเพียงแค่ 980,000 บาทนะครับตกตารางวาละ 19,600 บาทเท่านั้นเองนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะพาเข้าทางด้านถนนบางกรวย-ไทรน้อยนะท่านที่มาจากทาง เส้นวงแหวนกาญจนานะฮะจากวงแหวนกาญจนาเข้ามาถึงที่ก็อยู่ที่ประมาณ 7.7 กม.นะครับ วิ่งตามถนนบางกรวย-ไทรน้อยมุ่งหน้าออกมาทางอำเภอไทรน้อยมาถึง ประมาณสัก7 กิโลเศษๆจะเจอซอยด้านซ้ายมือนะเป็นซอยมิตรไมตรี มันจะมีมิตรไมตรี 1 มิตรไมตรี 2 นะฮะ ที่ดินของเราจะอยู่ในซอยมิตรไมตรี 2 นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยมิตรไมตรี 2 ประมาณ 550 เมตรนะที่ดินจะอยู่ด้านขวามือ ทางเข้ามาหาที่ดินนะจะเป็นถนนคอนกรีตนะกว้างประมาณสัก4 เมตรนะครับ มีระบบไฟฟ้า ประปาผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านมีชุมชนนะครับมีชุมชนรอบข้างนะครับซอยนี้ไม่ใช่ซอยตันนะครับสามารถวนออกมาทางซอยมิตรไมตรี 1 ก็ได้ หรือจะทะลุออกไปทางเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยก็ได้นะครับ จากปากซอยเข้ามาถึงที่ประมาณ 550 เมตรนะที่ดินอยู่ด้านขวามือที่ดินจะถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะฮะถมและล้อมกำแพงไว้ทั้ง4ด้านเรียบร้อยแล้วสามารถมาปลูก บ้านได้เลยแปลงนี้น่าจะเหมาะในการสร้างบ้านนะครับเหมาะในการสร้างบ้านเดี่ยวหรือจะทำเป็นโกดังเล็กๆเก็บสินค้าก็ได้นะครับ จุดเด่นก็คือถมไว้เรียบร้อยล้อมรั้วล้อมแพงเรียบร้อยแต่ก็มีจุดอ่อนตรงทางเข้าเท่าที่ดูก็คือ ทางเข้าออกอาจจะแคบนิดนึงถนนคอนกรีตกว้าง ประมาณ 4 เมตรนะฮะ แต่ไม่ใช่ซอยตันนะสามารถวนออกซ้ายวนออกขวาได้เลยนะถ้าเข้าทางมิตรไมตรี 1 ก็วนขวาได้เลยถ้าเข้าวงมิตรไมตรี 2 ก็วนซ้ายได้เลย สถานที่ใกล้เคียงโซนนี้นะครับท่านที่ไปเซเว่นไปโลตัสเอ็กซ์เพรสนะจากตรงที่ดินไปถึงโลตัสถึงเซเว่นก็ประมาณ 700 เมตรนะครับไปอนามัยคลองตะไคร้ประมาณ 900 เมตรนะครับไปวัดไทรน้อยประมาณ 2 กม.ไปการไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทองก็ประมาณ 3 กิโลครึ่งนะครับไปโรงพยาบาลไทรน้อยประมาณ 4 กิโลกว่าๆนะครับ หรือท่านที่มาจากทางเซ็นทรัลเวสเกตนะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ท่านที่มองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านนะครับผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยเพราะว่าที่ดินถมไว้เรียบร้อยนะครับพร้อมปลูกสร้างได้เลยนะครับการเดินทางถือว่าสะดวกนะครับ เข้าออกได้ทั้ง 3 ด้านเลยทั้งซอยมิตรไมตรี 1 มิตรไมตรี 2 หรือจะเข้าออกทางด้านถนนบ้านกล้วยไทรน้อยก็ได้นะครับสามารถเชื่อมต่อมาถึงที่ดินได้เลย ที่ดินอยู่ด้านหน้าเรานะฮะ ถมและล้อมรั้วแล้วก็กำแพงไว้รอบด้านทั้ง 4 ด้านเรียบร้อยแล้ว มีระบบไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะเป็นที่ดินที่ถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะครับมีรั้วมีกำแพงรอบด้านนะครับ หน้ากว้างประมาณ 12 เมตรนะฮะลึก 17 เมตร ที่ดินจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ติดถนนซอยสาธารณะกว้าง 4 เมตรนะครับ จุดเด่นก็คือถมแล้วก็ล้อมกำแพงล้อมรั้วไว้แล้ว แต่ก็มีจุดอ่อนนะก็คือถนนทางเข้าออกอาจจะแคบไปนิดนึงนะฮะแต่ตรงนี้ก็มีเขาเรียกว่ามีสิ่งชดเชยก็คือมันสามารถเข้าออกได้2ด้านวนซ้ายวนขวาได้เลยนะครับ อันนี้คือแปลงของเราที่ขายนะแนวกำแพงแนวรั้วด้านหน้า ซอยนี้ไม่ใช่ซอยตันนะครับตรงไปก็สามารถวนซ้ายไปออกเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยได้นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เป็นซอยเชื่อมระหว่างมิตรไมตรี1นะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปมิตรไมตรี1ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปออกเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยได้ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งทางสำหรับท่านที่จะเข้าออกนะสามารถเข้าออกทั้ง ถนนบางกรวย-ไทรน้อยก็ได้ สามารถเข้าออกทั้งถนนบ้านกล้วยไทรน้อยก็ได้ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโครงการทาวน์โฮมฮะทาวน์เฮาส์2ชั้นนะ นี่ซอยตรงนี้ก็เรียกว่าซอยมิตรไมตรี1ตรงไปประมาณ550 เมตรก็เป็นถนน บางกรวย-ไทรน้อยคือมันเข้าออกได้2ซอยฮะ อนาคตน่าจะเป็นลักษณะเป็นวันเวย์ฮะเข้าซอย1ออกซอย2เข้าซอย2ออกซอย1อะไรประมาณนี้ตรงไปสามารถไปออกเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยได้นะครับไม่ใช่ซอยตัน เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดิน ย่านบางบัวทองไทรน้อยนะครับเพื่อสร้างบ้านนะผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยท่านมาสร้างบ้านได้เลยฮะไม่ต้องมาถมให้วุ่นวาย เพราะว่ามีรั้วมีกำแพงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยว เข้าออกได้3ด้าน3ซอยเลยฮะถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ตอบโจทย์ท่านที่มองหาที่ดินไซส์นี้50 ตารางวานะครับ แปลงนี้เป็นโฉนดนะครับโฉนดครุฑแดงปลอดภาระพร้อมโอนได้เลย ราคา 980,000 บาทนะครับทุกท่านราคานี้ค่าโอนค่าภาษีหน้ากรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ อันนี้คือแนวด้านข้างของที่ดินถ้าหันหน้าเข้าที่ดินด้านซ้ายฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ดินเปล่า แปลงนี้ยังไม่ได้ถมนะส่วนด้านหลังฝั่งโน้นก็เป็นโครงการเป็นบ้านเดี่ยวนะครับส่วนด้านหลังของที่ดินฝั่งโน้นนะมันจะมีที่ดินที่นาขั้นอยู่ด้านหลังระหว่างบ้านเดี่ยวกับ ที่ดินแปลงของเราที่ขายนะครับ ฝั่งด้านขวาก็ยังเป็นที่ดินเปล่านะครับ ฝั่งด้านขวาฝั่งนี้ก็ยังเป็นที่ดินเปล่า ขั้นระหว่าง จะมีตัวบ้านอีกหลังหนึ่ง อยู่ด้านขวามือ ล้อมกำแพงไว้เรียบร้อยถมไว้เรียบร้อยพร้อมปลูกสร้างได้เลยนะฮะ ท่านใดสนใจลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ การเดินทางถือว่าสะดวกมาจาก เส้นวงแหวนกาญจนาเส้นกาญจนาภิเษกนะครับมาถึงที่ก็อยู่ที่ประมาณ 7.7 กม.นะครับ อันนี้คือด้านในของที่ถมไว้เรียบร้อยสวยงามมากนะด้านในก็จะมีมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ถมไว้เรียบร้อยนะครับ ทำกำแพงล้อมด้านล้อม รอบด้าน ฝั่งโน้นก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ท่านใดสนใจลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะที่ 0812688747 นะครับขุนศรีหรือจะแอดไลน์เข้ามาคุยก่อนก็ได้ที่ idpp.lucky แล้วก็เลข 1 ครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
I'm the one, could you be the one?